ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะอาจารย์ขาเล่นได้
วันนี้ให้เกียรติมาเลย เมื่อวานเข้ามากันแล้ว แม่สุ แม่ฮาย แม่ทา และแม่ฮายเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่า ถ้าตักมานะ ให้สาดไฟแรงๆ กลัวจะมองไม่เห็น
เหรอ
ครับ
ฝากไปบอกเขาด้วยนะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงแม่ให้ห่วงตัวมันเองเถอะ
เมื่อวาน
เมื่อวานเขามาในชุดแดงใช่ไหม
จุดแดงมีขนด้วย
แม่ก็ดูในคลิปไปก็เอ๊ะอันมึงร้องเพลงกับนกกระจอกเทศหรือไงวะ
ตอนแกเดินมาหน้าประตูก็มองว่าเอ้ยวันนี้ต้องร้องคู่กับเงาะเหรอ
เดี๋ยวแต่งตัวให้เงาะโรงเรียนมาก บอกเขาไม่ต้องห่วงแม่เพราะว่ารู้แล้วว่าวันเนี้ยเขาบอกให้แสบและสาดไฟเยอะๆนี่แม่ใส่กระจก
สัตว์ไฟเยอะๆครับไหนดูชุดโชว์ข้างหลังจงหลังดิ นี่
ชุดนี้เนี่ยแม่ได้แรงบันดาลใจมาจากวัดเล่งละยี่นะมึง
โอ้โห อยู่ที่ไหนวันเด้งได้ยิน
ว่าอ้าววัดเล่งละยี่เยาวราชไงลูก
อ๋ออยู่เยาวราช
เนี่ยแม่ไปเอากระจกเนี่ยกระจกลูกแก้วเนี่ย ที่เป็นฮวงจุ้ยที่เขาขายอ่ะหน้าวัดอ่ะ
อ๋อ ครับ แล้ววันนี้ต้องร้องเพลงอะไรอ่ะแม่
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกระจกกูขาดข้างนึงละ
บอกให้ซื้อของแท้ก็ไม่เอา
เพิ่งเพลงแรกไปซะแล้ว ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ก็โอ้โหดีแล้วนะ
เล็กๆน้อยๆ
ตั้งแต่เดี๋ยวนั้นเลยน้อยแม่ไม่เคยร้องเพลงนี้คู่กับใครเลยนะอันเป็นคนแรกเลยนะ
แม่ก็เป็นคนแรกเหมือนกันครับ
เชื่อไหม มันปากเก่งตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะอันเนี่ยปากมันเป็นอย่างนี้จริงๆ แม่เชื่อใช่ไหมไอ้ตุ๊
เสื้อมันล้ำเข้าไป
มึงจะทำอะไรกับแม่ก็ได้เหรอไอ้นี่ นี่แม่ด้วย
ก็แม่เนี่ยเลยทำ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะแม่เป็นคนทำคลอด
คนทำคลอดทางขวางด้วย
ออกทางขวางด้วยดูสิคลอดมาเสร็จดิฉันต้องไปยกเครื่องใหม่อะที่ดู แล้วสมัยก่อนใครเคยเห็นอันสมัยก่อน แม่เนาะแม่ต้องเห็นว่าสมัย อุ้ย หุ่นอย่างก็งูเหลือมอิ่มหมามา
ลูกไง ลูกเอง
แต่อันก็มีการพัฒนาการไงพัฒนาการเด็กมันก็จะตัวก็จะยืดนะเนาะแม่เนาะเมื่อก่อนตอนเด็กอ้วน100
ใช่
กว่าโลหูเยี่ยวลำบาก แม่เห็นแล้วสงสารไม่ได้
กางเกงมันมัดเชือกแน่น
ตอนนี้นะฉี่สะดวกสบายแล้วนะลูกนะโอเค
โอเคครับแม่ครับ
ดิฉันเป็นคนตัดสายสองหลึงอันมา เขาเรียกว่าอะไรวะสายสะดือ
สายสะดือครับ
สายสะดือใช่
แม่เนี่ยไม่ได้ทำคลอดอย่างเดียวนะฮะกินรกหนูเข้าไปด้วย ก็เลยหน้าอ่อนเยาว์อยู่ทุกวันนี้
ใช่แม่กินลกลูกเข้าไปตัวนี้เอกินสายสะดือแบบโอ้ยเอไม่มานี่
ไม่ได้มาไปเชียงใหม่
เป็นคนเดียวที่ไม่มา ลูกอะทำงานอยู่ในแม่หมดเนี่ยลูกไม่รู้จักเอชยาเหรอ ที่ไหนให้มันมากกว่ามันก็ไป คนอย่างมัน
สปอนเซอร์เขาเข้าพอดี
แหมแต่ถ้าเป็นกูกูก็ไป
แล้ว มาของลูก
รักลูกแม่รักลูกที่สุด รักลูกที่สุด อะ
ฝากหอมทีสิครับเขาบอก
มาหอมเองเลย อะไรนะแม่5 ที โอ๊ยเดี๋ยวนะทำไมต้องเป็นธีมดอกไม้อะลูก
วันนี้เป็นเสื้อลายดอกครับธีมลายดอกครับแม่สนใจไหมชอบแต่งดอกอยู่
ไม่ถนัดแต่นิสัยได้ไหมคะ
ดอกไม้ชอบดอกไม้คนดอกไม้เป็นคนหวานหวานน่ารักน่ารัก
จ้าใช่แต่น่ารักหนูแบบต้องขอบคุณแทนอันมากๆเลยที่แบบว่า FC ของอันนะแบบแม่เมตตาคือบอกได้เลยนะว่าทุกท่านรักคนไม่ผิดขอบคุณแม่ๆทุกท่านแล้วก็ขอบคุณเวิร์คพอยท์ด้วยคือที่เห็นศักยภาพและความดีในเด็กคนนี้พูดตักพูดได้เต็มปากเลยนะว่าทุกท่านรักคนไม่ผิดจริงๆเพราะว่าพี่ตั๊กรู้จักกับอันมาตั้งแต่อันยังตัวเท่านี้จริงๆนะคะ
ตอนที่แม่หนูท้องได้เดือนหนึ่งตัวเท่านี้
ใช่ ตอนนั้นน่ะใช่ค่ะก็เขาก็เป็นเด็กดีแบบนี้มาตลอดแล้วเป็นเด็กที่แบบสนุกสนานพูดจาแบบว่าให้คนรอบข้างนะมีความสุขแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนแม้จะดังขนาดไหนมีแฟนคลับทั่วไปหมดเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยลูกถึงเจริญเจริญ
ขอบคุณครับแม่
เห็น
แม่ถามอย่างหนึ่งแม่กับแม่ไฮเคยวิ่ง เคยวิ่งชนอย่างเงี้ย
ลูกจะบอกว่าระหว่างนมกับพุงอันไหนเจริญก่อนใช่ไหม
รู้ทันอีกแล้ว
เดี๋ยวไว้ไปทำนะ
ลองทำดูนะ
เดี๋ยวสักอันหนึ่งสักอันเดี๋ยวเจลมันจะดูดิ
3 ตัวบนต้องทำนะ
แม่จริงๆแล้วแม่ก็อยากให้ไฮเนี่ยมันแบ่งนมมาให้สุนารีบ้างเลยนะ
ได้
เห็นเขาตัดพ้อในเฟซเขาอะ
เห็นคุณสุนารีเข่าบวมไหม
เฮ้ยเป็นไรอะ
ไม่ใช่เข่านะ พอดีกางเกงใส่เข้ามาแล้ว มันถึงนี่แล้วอะ คุณสุนารี
โอ้ นมเล็กแล้วยังจะยานอีกเนาะ
ถึงเข่าแล้ว
มีแค่นั้นยังสายยานอีกโอ้โห
แล้ววันนี้ไม่ต้องร้องเพลงของคุณสุนารีด้วย
ฮะ เอาเพลงเราไปเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะ ทำไมสุนารีได้ร้องเพลงตัวเองและแม่ไม่ได้ร้องเพลงตัวเอง ทำไม
ท้าทายความสามารถ คุณทำไปเท่าเขาไหมล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ แม่เข้าใจลิขสิทธิ์เพลงแม่มันจะแพงกว่าของเขา แล้วจริงๆแล้วคือเพลงแม่มันเป็นเพลงที่ร้องยากอะลูกเข้าใจป่ะ
ครับ
นี่เราก็เลยต้องหาเพลงที่แบบแม่ร้องตามกันได้ก็เลยเอาเพลงง่ายๆกันแล้วกัน
ใช่ เพลงง่ายๆแล้วกัน
ใช่มอไซค์นุ่งสั้นเนี่ยไม่ต่อไม่ถึง5 นาทีนะไม่บอกตรง
นั่ง เราต้องเต้นมากเขาเพราะใน MV เขาเต้นไงนั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นเขาเต้นไง
ทุกคนอยากจะให้มีเวลาก็ไปลองดูไปดูนะคะย้อนไปดูใน YouTube อะมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นสุนารีร้องเพลงที่เร็วที่สุดในชีวิตของเขา มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ยังไง
เองลองสิ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนป่าจากใจ จะมาหรือไรคนที่เท
เนี่ยมันสุดในชีวิตแล้ว
ไม่ต้อง
แค่นี้
สงสารเข่าเขามากเลย
อีดอกแดนเซอร์ข้างๆนะ
แต่ตัวนักร้องเป็นยังไงนักร้อง มันยังไม่ตื่นดี มันยังไม่ตื่นดี
คุณร่วมดูนั่งดูมิวสิกวิดีโอนั่งดู MV หมั่นเขี้ยวมาก อยากจะหยิกกีมาก เต้นไปได้อีกแค่นี้ข่าวอ่ะ เนี่ยมันสุดแล้ว
เดี๋ยวแม่จัดเลย มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
ยังไงก็ต้องขอเอากราบให้คุณสุนารีด้วยนะครับ แม่สุมาค่ะแม่สุมา แม่สุมา ไม่กลัวเลยค่ะมาเลยค่ะอยากให้มามากเลยตอนนี้นั่งปลูกผักกูรู้
เขาชอบ
นั่งปลูกผักเฝ้าจังเลยต้นมะเขือยาวเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่ต้นมะเขือยาว
เน้นอยู่ต้นเดียว
เน้นอยู่ต้นเดียวอ่ะ
ไม่รู้ทำไม
ไอ้อย่างอื่นก็ปลูกนะแต่กูเห็นมะคุกมะงมแต่ต้นมะเขือยาวเนี่ย
ข้าวโพดผงข้าวโพดแคะก็ไม่เอาเลย
ไอ้ต้นผักคงผักแคลแล้วก็ไม่จะสนใจเลยรดน้ำแล้วไปแต่มะเขือยาวเนี่ยโอ้โหนั่งโอ้
เอามะเขือยาว
ลูกแล้วลูกอีก
เขาอาจจะชอบพันธุ์นี้
อย่าให้รู้นะ นี่น่าช่วงนี้แบบโสดนานมากเลยไม่สนใจแล้วอ่ะ เดี๋ยวนางคงค่อยๆพัฒนามะเขือยาวอีกหน่อยกูว่าเป็นมะระ
คนละ texture คนละ texture
กูเรียกเป็นผู้ขา ต้องอะไรมาเนี่ยลูก
ไปดีกว่า ไปดีกว่าแม่จัดเลยมอไซค์นุ่งสั้น
เองจริงๆแล้ว ใช่เดี๋ยวลูกไปพักผ่อนนะ
แม่นี่
แม่จะดูเดี๋ยวอ้าไปพักผ่อนนะเดี๋ยวแม่ร้องเพลงนี้ให้ก่อน
ใช่มือเมื่อกี้จับเกือบได้มวยเลย ไปดีกว่า ฝากวิธีกับแม่ตั๊กครับ
ขอบคุณอันมากลูก น่ารักที่สุดเลยเป็นเด็กที่ดีมากๆเลยขอบคุณจริงๆนะพี่ตาบอกขอบคุณจากใจจริงเลยค่ะที่เมตตาเด็กคนนี้รักเขาเป็นนานๆเลยนะคะ อาจารย์